Welcome to Jurassic Park.
เฮ้ยไปเร็วจังวะ
เสียวอะ อะไร
จูราสสิกพาร์ค
เหมือน Jurassic เลยอะ
เออ
ชอบอะ
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่บาน่าฮิลล์เวียดนามนะคะ ซึ่งมีหมู่บ้านฝรั่งเศสที่สวยงามบนภูเขา และต้องนั่งกระเช้ากันขึ้นไป กระเช้ามีความยาวที่สุดในเวียดนามด้วยค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากอะ
โอ้ยถ้าฝนตกมันน้ำขนาดไหนวะพี่ดู
สวยอะ
มันใจชอบมันใจชอบเลย โอ้แต่เริ่มปวดหูนะ
ไม่ใช่มันจะ
อืม
กลืนน้ำลายดิต้องกลืนน้ำลาย อุ้ยตรงนี้เสียวอะ
ทีนี้ต้องเปลี่ยนสลิงวันนี้บรรยากาศแล้วเนี่ยกึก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 นะ ผ่าน เย็นแล้วเริ่มหนาวเลยป่ะ อันนี้เขาตรงนี้เขาตรงหน้าต่างเนี่ย
เรานั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวกันเลยทีเดียวเนี่ยแค่เป็นช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรามาแบบ one day trip เพราะฉะนั้นจะต้องนั่งกระเช้า2ต่อด้วยกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้ขึ้นมาแบบว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะ
มาแล้ว
เพราะว่ามันเป็นหมอกมาก ก็คือเห็นแหละ แต่เห็นแบบลางๆ หมอกเยอะมาก ทั้งๆที่แบบว่าข้างล่างนี่คือ2 วันที่ผ่านมาคือแบบร้อนมากแบบอาบน้ำ2 รอบ3 รอบ ร้อนมากแบบว่าเดินเหงื่อแตกซิกหน้ามันแผลบแต่ข้างบนคือแบบว่าเฮ้ยตามคำล่ำลือจริงๆว่าอากาศมันเย็น แล้วดูฉันใส่แต่งตัวมาค่ะ
ถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วจ้า เมืองบาน่าฮิล
จริงๆยังไม่ถึงนะคะทุกคน แต่ว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะกับการขึ้นกระเช้า ซึ่งเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดนะคะของเวียดนามเลยนะคะ แล้วก็เรากำลังจะขึ้นไปตรงจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาพักที่บาน่าฮิลล์นะคะ ก็จะต้องไปต่อกระเช้าอีกหนึ่งกระเช้านะคะ แต่ถ้าใครพักที่เมอร์เคียวบาน่าฮิลล์นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นไป ตรงๆไปได้เลยนะแต่เราเลือกที่จะไม่พักนะคะ จริงๆก็แอบเสียดายเพราะว่าตอนนั้นนะคะค่าห้องแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอยากลงไปเดินข้างล่างมากกว่าค่ะ เรามาขึ้นเป็นรถรางขึ้นไปกันต่อนะคะ จากตรงนี้โหหมอกเยอะมากเลยนะคะ แนะนำว่าให้อยู่ข้างหลังจะได้เห็นวิวแบบชัดๆเต็มๆเลย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
นี่ไงนี่ไงครับ
อะไรอ่ะ
เมือง
ไม่ใช่แหละ <laughs> ไม่สวยเลย ให้ถ่ายทำไมเนี่ย
เมืองเพราะยังไงก็ขุดเจาะแล้ว ปูนไง
เออตรงนี้มันไม่เห็นสะพานมือเออเดี๋ยวจะเห็นสะพานมือ
จุดเชื่อมต่อระหว่างรถรางกับกระเช้าตรงนี้นะคะ จะเป็น Golden Bridge หรือว่าสะพานสีทอง สะพานมือที่ฮิตๆกันนะคะ แต่ว่าคนก็จะ กรูกันไปนะคะ แต่เราเลือกที่จะลงมาดีกว่านะคะ เพราะว่าคิดว่าตอนเย็นคนจะรีบลงเราก็น่าจะคนน้อยกว่า แล้วก็อากาศน่าจะเปิดกว่านะคะ ซึ่ง เราก็เลยขึ้นไปที่สวนสนุกก่อนค่ะ
ไปดิ
ทุกคนมีคนถูกตกแล้วหนึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยชวนมาบาน่าฮิล ฉันไม่อยากมาสวนสนุกอะไรอย่างนั้น พอขึ้นมานะคะ คุณพี่ต้นก็ถูกตกเลยค่ะ ชอบมาก ถึงขั้นเอ่ยปากว่าอยากมาอีกครั้งจ้า การมาบาน่าฮิลเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ จริงๆเราก็ห่างจากดานังแค่ประมาณ 3-40 โลนะคะ แต่ด้วยความที่เวียดนามเนี่ยเขาจำกัดความเร็วของรถก็เลยทำให้ดูเหมือนไกลนะคะ จริงๆแล้วไม่ไกลเลย เราสามารถที่จะซื้อทัวร์จากดานังมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นตั๋วมาเองก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่ราวๆ 1,600 ซึ่งราคานี้รวมอาหารบุฟเฟ่ต์กลางวันด้วยค่ะ
ทำท่าตื่นเต้นเลยแล้วจะเล่นจะเล่นเงี้ย เอาหน้า ถ่ายภาพวิวสวย ใส่ของ trash
เนี่ยตรงนี้สวยว่ะเนี่ยสวยตรงนี้
ไงสวยใช่ปะ
What?
ถ้าใครอยากได้ feel ยุโรปนะคะ ที่นี่เขาก็จัดเต็มค่ะ จ้างต่างชาติมาเพื่อที่จะทำการแสดงทุกอย่างเลยนะคะ ก็ได้ feel มากๆนะคะ แล้วก็อากาศที่นี่นะคะ ดีนะที่เช็ควันมาอย่างดีเลยนะคะ ว่าฝนไม่ตก แต่ก็มีแบบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังเดินได้อยู่นะคะ แล้วก็จะอากาศสลับระหว่างหมอกลงจัดๆหนาๆนะคะ กับฟ้าโปร่งๆเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยทำให้เราอดเล่นนะคะ เจ้า roller coaster ที่มันอยู่ตรงภูเขา เพราะว่าตอนที่เราไปถามเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาก็บอกว่าอากาศมันหมอกลงปิดนะ ฉันก็เลยอดเล่น แต่ว่ามันก็จะมี indoor ของ สวนสนุกด้วยนะคะ ก็ไปเล่นได้ค่ะ
I stand, stand by me, sing it, and darling, yeah, by me, oh, stand, stand by me.
เดินเมื่อยก็มาพักตรงโบสถ์เก่านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไป คือเดินเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเนี่ยก็แนะนำว่าใส่รองเท้าผ้าใบกันมาแล้วกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบถ่ายรูปมากๆเนี่ยแนะนำว่านอนค้างนะคะ น่าจะได้เก็บรูปได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือใช้ไปเลยทั้งปีนะคะ เราไปกินข้าวกันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ฟิล์มหายไปไหนเนาะ ก็เลยไม่ได้เห็นนะคะ แต่ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่มีอาหารให้เลือกหลากหลายค่ะ ที่นี่ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีวัดจีนที่เดินขึ้นเขาไปอีกนะคะ โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเดินเหนื่อยแฮกมากๆเลยนะคะ ก็เรียกว่ามีหลากหลายรสชาติมากเลยสำหรับที่นี่บาน่าฮิลล์ค่ะ สมใจอีชอยยิ่งนัก <laughs> ก็ดูพยากรณ์อากาศมาอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีฝนเลยนะคะ เราก็ได้ถ่ายรูปบนสะพานมือสวยๆเลยค่ะ นอกจากสะพานมือก็ยังมีสวนสวยๆ แล้วก็โรงไวน์ด้วยนะคะ ก็แวะถ่ายรูปให้ฉ่ำเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเราไปนั่งกระเช้ากลับกัน แล้วก็คิดถึงอาหารไทยนะคะ ไปเดินต่อที่ดานังค่ะ เปิดกุ้งพลอย
นี่คืออะไรรู้ป่ะนี่คืออะไรป่ะน้ำไอ้นี่ไงไอ้ก้อยไง ก้อยจริงๆไงก้อย
จริงว่ะ
ดิบไง
จริงว่ะ
ใช่ก้อย
ส้มตำหมูกรอบ
เออ อืม Thank you.
Happy Thai Restaurant อยู่เมืองไทยไม่กินมากินที่ดานัง <laughs> ชิมสิไทยแท้หรือเปล่า
ติดได้แท้ กินได้ชัวร์เลย
จริงเปล่า
เจ๊ชัวร์เลยแก้วก็ชัวร์เลย
หมูกรอบพี่เปราะไม่กินที่บ้านก็ขาย
โอ้โห เราก็นึกว่าหมูทอดน้ำปลา
น้องก็ขายหมูกรอบแต่ไม่กินมากินที่ดานัง ทรยศขั้นสุด
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวสวย
จริงปะ
มาเลยพึ่งเลย
ไอโฟนมันน่าแบบว่านี่มากเลย
หนึ่ง
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ เป็นไงเป็นไง
อ๋อโอเค
เออเป็นไงเป็นไง
เรารู้ว่าไทยแท้ไหมเอาน้ำจิ้มโอเคนะ
เออ
แต่ว่าของไทยจะเผ็ดกว่านี้หน่อย
จะใช่ใช่
อันนี้จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
แต่ใช้ได้เลยไม่งั้นสั่งน้ำมูสเต๊ะต่อได้
ส้มตำไหมล่ะ
เอามาส้มตำเออ เอาส้มตำมาก่อนอย่างหนึ่งก็เลยหมูเต๊ะไม่เอา เนี่ย
โอเค อันนี้เป็นส้มตำที่กินที่ได้ที่สุดในฮอยอันแล้วนะไม่ใช่ในดานัง
แต่แบบพ่อแผ่นกุ้งนะ
เราจะใช้ตะเกียบจับส้มตำ มันคือไทยสไตล์ปาปายาปอกปอกอ่ะกินเลย
อืม
มาเออแอเอยอะไรนะ
เมื่อกี้เธอกิน
ขายชาร์จแล้วค่ะขายชาร์จแล้วหนึ่ง อ๋อผัดไทยคนเวียดนามทำฮะอร่อยค่ะ
เธอกินไม่ต้องคลุกพริกนะ เธอลองกินนุกไม่ต้องคลุกพริกเลยฉันคลุกพริกให้จะอร่อยกว่านี้เธอลองกินดูก่อน
อร่อย บรรยากาศยามค่ำคืนแม่น้ำฮานอันเหือดแห้งแต่ก็มีแสงไฟ จากสะพาน ที่สวยงามของเมืองดาหนัง ดาหนังใช่ไหมจ๊ะ แปลกแต่จริงที่ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ ร้านกาแฟ โคเฟ่ต่างๆนั้น เปิดกันดึกดื่นมาก
กินกาแฟกัน
กินกาแฟกันทั้งวัน เลยใช่ไหมจะ4 ทุ่มอยู่แล้วจะไม่นอนกันใช่ไหมคนแถวนี้ สุดยอดมาก ถ้าใครแบบว่าคอกาแฟนะคะแล้วแบบ เฮ้ย ร้านกาแฟปิดแล้วอ่ะปิดเร็วจังมานี่เลยจ้ะ นี่ก็ร้านกาแฟจ้ะ
แล้วโต๊ะนั่งโต๊ะเล็กๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมเมืองเขาก็คือว่า ผังเมืองเขาอะมันโอเคมากเลยนะ คือมันเป็นระเบียบแล้วก็ ส่วนสาธารณะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แบบสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเห็นไหมหนุ่มสาวนั่งจีบกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันโอเคอะกับการเดินกับการอะไรเงี้ยนะ นี่ก็เดินจาก <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำฮานมา สะพานมังกรอีกแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้จะอยู่ คนละฝั่งกับครั้งที่แล้วไงโรงแรมจะอยู่คนละฝั่งกันก็จะอยู่ติดกับ อะไรนะ ฮานมาร์เก็ต ก็ให้มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนเหมือนเดิมมาแหละ แต่วันนี้ก็คือไม่มีมังกรพ่นไฟเพราะว่าเป็นวันธรรมดา แอบดูหน้าเด็ก บางคนก็จะเหมือนโอป้าเหมือนกันนะจ๊ะจะบอก แต่ที่รู้ฉันเนี่ยเหงื่อแตกตลอดเลยนะร้อน เดินไกลนี้วันนี้เราอยู่หางมังกร วันแรกเราอยู่หัวมังกรวันนี้เราอยู่หางมังกร หัวมังกุฎหางมังกร คาเฟ่อีกแล้วจ้าทุกคน คาเฟ่ บาร์ก็มีไปนั่งบาร์มาเหมือนกันนะเมากัน <laughs> ไม่ได้เมา ไม่เมาไม่มีอะไรทำให้เมาได้โดยเฉพาะเบียร์ของที่นี่นะคะไม่ได้ทำให้คุณโทนี่เหงียนเมาได้นะคะบอกว่าเบียร์แอลกอฮอล์น้อยมากนะคะไม่สามารถทำให้คนเมาได้นะ <laughs> แบบไม่ระคายคอไม่ระคายเคือง นะโอเค เหนื่อยเดินเยอะมากเลยอะ
เรากินกาแฟกันแล้ว
จนนาฬิกา
เนี่ย
เดินจนแบบว่านาฬิกานี่จะแบบแตกแล้วว่าเดินแบบทะลุบรรยายมากเลย
เนี่ยนั่งกินกาแฟกันแล้วดูดิ
ร้านกาแฟอีกละ
เนี่ย
นี่ไงเออใช่
coffee ดู
ร้านคองอะไรนะ
คองคาเฟ่
คองเนี่ยมันจะเหมือนเป็นคล้ายๆว่า เหมือนเขาเป็นแฟรนไชส์อ่ะเป็นแบรนด์ของเขาอ่ะคือมันมีทุกที่เลยที่ฮอยอันก็มี ที่ตรงนี้ก็มีหลายร้านที่บาน่าฮิล มีไหมไม่มีเนาะเออไม่รู้เออฮอยอันมีแล้วก็ตรงที่ดานังเนี่ยก็เห็นหลายที่และหลายจุดแล้วกับ เป็นแบรนด์อะแล้วก็มีแบบหลายๆสาขาอะไรเงี้ยแล้วก็คือจุดเด่นของเขาคือเหมือนเขาก็จะใส่ชุดของแบบทหาร ชุดดาวแดงอะ นั่นแหละก็คือจะเป็น signature ของเขาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ แต่ว่าเราไม่ได้แบบพิศวาสร้านกาแฟ พอลองมา ร้านกาแฟก็คือลองกินอะโกโก้ปกติกินโกโก้ใช่ป่ะก็ลองกินโกโก้หลายๆอันก็คือ มันไม่ได้เข้มข้นอะเหมือนกับบ้านเราอะไรประมาณนี้ เออฉันชอบกินแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยังไม่เคยกินกาแฟของเขาจริงๆจังๆอะ เขาบอกว่ากาแฟที่นี่เป็น
เพราะว่าอันดับสองรองจากบราซิล
อะไรนะ
อันดับสองรองจากบราซิล
อันดับสองรองจากบราซิล
ใช่
ก็คือ เป็นกาแฟที่ดีอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยววันสุดท้ายจะไปลองกินแล้วกันแล้วจะบอกว่ามันโอเคไหมโอเคนะ เหนื่อยว่ะ แค่นี้ก่อน